สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ปังก็มีความฝันมาเล่าให้ฟัง เมื่อเช้าวันนี้บอกวันผิดเนาะ วันนี้มันวันอังคาร ปังหลงว่าวันนี้เป็นวันพฤหัส แล้วปังก็งงว่าเอ๊ะ ปังจำได้ปังฝันวันอาทิตย์ แต่ทำไมมันปังเพิ่งฝันได้2วันทำไมเป็นวันอาทิตย์ ปังอะหลงวันเอง <laughs> แล้วก็ไปเขียนวันผิดมั่งอะไรมั่ง วันที่อะถูกแต่เป็นแบบวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเงี้ยปังอะเขียนผิดเอง เห็นมีคนแย้งแล้วแหละ <laughs> ปังเพิ่งแบบมาดูว่าวันนี้วันอะไร ปังทำงานเยอะมากเลยทุกคน เหนื่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยจะมีเวลาเลย พักนี้นอนไม่ค่อยเต็มที่ด้วย มึนๆเบลอๆ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันอังคาร ก็บอกฝันเช้าวันพระ ฝันว่าพี่สาวแฟน เอาตังเหรียญบาทใส่มือให้20บาท บอกให้ไปซื้อไข่ แล้วก็ไปซื้อไข่5ฟอง20ถือไข่ตกแตกหมดเลยทั้ง5ใบ แล้วฝันเห็นแฟนเนี่ยขับรถทะเบียน5001จะพากันไปไหนไม่รู้คนเต็มรถเลย ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่13เขาบอกว่า จากที่โพสต์ไปหลายวันก่อน เมื่อคืนเขาบอกเขาฝันว่าพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้ว เข็นรถมอเตอร์ไซคันเก่า บอกว่าจะออกไปซื้อกับข้าว ซึ่งรถคันนี้ขายไปหลายปีแล้ว เราเห็นฝุ่นกับดินที่รถเยอะมาก เลยบอกพี่สาวว่าเดี๋ยวล้างรถให้สะอาดก่อน เราเลยล้างซะใหม่เอี่ยมเลยในฝันเนี่ย พี่สาวยิ้มให้ชมเราว่าเราเก่งจัง พอตื่นจากฝันนึกขึ้นได้ว่าทะเบียนรถคันนี้705อยู่ดีๆขนลุกทั้งตัว ไม่คิดว่าจะฝันถึงรถคันนี้ แล้วเลขก็คล้ายกับฝันครั้งก่อน ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่14ฝันวันนี้ ประมาณตี 3ฝันว่าไปซื้อของแล้วจะไปจ่ายเงิน มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาแล้วเขาทำแบงค์ร้อยปลิวหล่น เราเลยรีบบอกเขาแล้วถามเลข3ตัวท้ายธนบัตรตามประสาคนชอบหวยว่าเลขอะไร เขาบอกเลข497คนฝันเล่นหวยไทยอย่างเดียว ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่14ฝันว่าเอาพระหลวงปู่ทวดไปปล่อย700พอปล่อยได้รีบกลับมาดูบนหิ้งที่บ้าน มีพระพิฆเนศกับพระปิดตากับพระสมเด็จ เลยเอาพระสมเด็จออกมาอีกองค์ เลยถามคนแถวนั้นว่าซื้อหวยกันยัง เขาบอกซื้อแล้ว หวยงวดเนี้ยมีแต่8นะ เขาถามเราว่าซื้อยังในฝันเนี่ยเราบอกซื้อแล้วเลขนี้เลยเขาบอกแต่จริงๆไม่ได้ซื้อเลขนี้เลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าเด็กชูนิ้วให้ดูทีละนิ้ว 2140 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารฝันว่ามีคนเอาปลานิลมาขายให้โลละ50 บาทซื้อไว้3 โลจ่ายตังไป150 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าซื้อหวยในฝันนะ22 05 02ในฝันหวยออก22ตัวเขาเนี่ยถูก40 บาท งวดที่แล้วมีคนฝันประมาณนี้เลย เขาซื้อเลขนี้เลขนี้แล้วหวยออกเลขนี้แต่มันออกเลข จำนวนเงินที่ถูก อันนี้เขาถูก40ต่อมาผู้หญิงฝัน วันอาทิตย์ที่12ฝันว่าจ่ายค่าของ240 บาทเขายื่นทองแท่งให้ใส่มือ3แท่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารฝันเห็นเลขในวงกลมกรอบตัวเลขสีเขียวสลับแดง อีกเลข3ตัวจำไม่ได้มีเลข714แล้วก็53 52ต่อมาผู้หญิงฝัน <laughs> วันจันทร์ที่13ฝันว่าซื้อหมูมาก้อนใหญ่1ก้อน200แล้วบอกให้แม่ไปซื้อเพิ่มอีก เขาบอกไม่ทันได้กินตื่นก่อน ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่13ฟังใส่วันผิดแต่คือวันที่13นะ ฝันว่าไฟไหม้รถฝั่งคนขับทะเบียน256ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่13ฝันว่าเด็กมาอ้วกใส่ในรถทะเบียนรถ2947ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ฝันว่าเอาไข่มดแดงไปขายได้ตังค์100 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ครูที่เสียชีวิตไปแล้ว มาบอกว่าให้ซื้อเลข32ย้ำหลายรอบมากและให้เบอร์โทรมาด้วย เบอร์โทรเลขเยอะมากเลยเขาจำได้ยังไงปังงงมากเลย 0919199293เลขทั้ง10ตัวเขาจำได้หมดอะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันเห็นโพสต์ ฝันว่ามีคนมาโพสต์ว่าซื้อหมูในราคา10 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ฝันว่าออกรถใหม่ป้ายแดงทะเบียนในฝันนะคะ229ต่อมาผู้หญิงฝัน วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่13ได้ยินเสียงคนบอก956 575ต่อมาผู้ชายฝันวันจันทร์ที่13ฝันเห็นรถกระบะคันเก่าที่ขายไปแล้ว แต่เขาเนี่ยเอาไปตัดต่อกระบะท้ายใหม่ทะเบียน9010ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ฝันเห็นเหรียญพญานาค เหรียญแรกพ.ศ. 02เหรียญที่2พ.ศ. 08ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าน้าชายที่เสีย ขับรถ10ล้อบรรทุกข้าวสารชนกำแพงแล้วขับต่อสายไปสายมาแล้วพลิกคว่ำกลางถนน ทะเบียนรถ 82-3530 ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่12ฝันว่า มีคนบอกว่าอย่าลืมซื้อเลข20 25 50สักพักเขาก็โยนหมูเนื้อแดงมาให้เรา ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ฝันว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน บ้านเลขที่70 70เนี่ยจะเป็นอายุพระเจ้าอยู่หัวนะคะงวดที่แล้ว69ออกไปแล้วให้ตาม70เนาะ ภายในปีนี้มันคิดว่ามันต้องออกอีก ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ฝันว่า เด็กผู้ชายดึงมือไว้บอก405บอกว่าจะรวย405มันตรงกับที่ปังบวกคำนวณเลขได้เนาะ405เลยแต่ว่าส่วนมากมันจะมาแค่2ตัว ไม่4005ก็45แต่ตั้งแต่ดูฝันมาเนี่ย ตัวเลข40 50เนี่ยดังมากตอนนี้50ในกลุ่มเนี่ยเห็นว่าซื้อกันตัวแบบ เป็นล้านเลยตัวเลข50น่ะแล้วดังมาก คือ305 035คือดังสุดๆเลยในกลุ่มมีแต่คนฝันเลขเนี้ยเต็มไปหมดเลยในกลุ่มอะ แต่ว่าฟังชอบที่ว่าเด็กบอก ถ้าเด็กบอกจะแม่น ถ้าเด็กบอกบางทีจะมาแค่2ตัวอาจจะเป็น40หรือไม่ก็05 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ฝันว่า มีคนเอาแบงค์10มาให้หลายใบ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ ฝันว่ามีคนมากระซิบบอกเลข 04 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ ฝันว่ามีผีผู้หญิงมาบอกเลข 230 แล้วก็ขอสิงร่าง หมดแล้วค่ะ พรุ่งนี้ปังไปเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ว่างแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปให้นะ พรุ่งนี้วันที่ 15 แล้วหวยจะออกแล้ว ก็ถ้าปังลงทันมันก็จะลงให้ตอนช่วงดึกๆ ถ้าไม่ทันก็ลุ้นตัวใครตัวมันนะคะ ตัวเลขงวดนี้ที่ชอบจะมี 10 04 แล้วก็ 75 350 ก็ให้ซื้อติดๆไว้นะคะ เพราะว่าเป็นเลขดัง เผื่อว่าจะออก คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ